โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยเลยนะครับ วันนี้อยู่กับผม MyKYU และช่อง Super Q เช่นเคยครับผมและวันนี้เราก็อยู่กับเกม Minecraft Hypixel ครับผมเย้ ก็มาเล่นกันในมินิเกม BuildBattle นะครับผมนะก็มาแข่งสร้างกันเป้าหมายก็คือทำการเป็นที่หนึ่งนะฮะไม่ก็ได้เป็นหนึ่งในสามอ่ะก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้เราจะได้ที่เท่าไหร่นะฮะก็เดี๋ยวไปดูกันในเกมเลยครับผมไปฮะโอเคทุกคนไปฮะเกมแรกเป็นอะไรอ่ะเป็นกระท่อมน้ำแข็งฮะเอสกิโม เอสกิโม เป็นกระท่อมน้ำแข็งกระท่อมน้ำแข็งเหรอก็ง่ายๆนะกระท่อมน้ำแข็งอ่ะ โหเกมแรกเปิดมาก็เป็นกระท่อมน้ำแข็งเลยนะฮะเดี๋ยวนะน้ำแข็งกันไหนน้ำแข็งน้ำแข็งอันนี้ฮะน้ำแข็งเอาหลายๆสีเลยแล้วกันนะฮะน้ำแข็งปั๊บปั๊บนี่ฮะเป็นไงกระท่อมน้ำแข็ง ง่ายมากเอ้ยมันมันเล็กไปมัน เราต้องทำแบบหลายๆอันปะนี่ฮะเราก็ทำการยืดออกมาฮะเป็นยืดหน้าออกมาปึ๊บปึ๊บประมาณนี้ประมาณนี้นี่เลยนี่เลยปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บนี่นี่เป็นไงนะกระท่อมน้ำแข็งเป็นไงโคตรสวยเลยนะมัน หน้ามันยืดเยอะไปแล้วโอเคประมาณนี้แล้วกันนี่ฮะแล้วก็นี่นี่หลังที่สามเรียบร้อยแล้วฮะนี่เลย โคตร perfect โคตรสวยนี่เป็นไง สามหลังติดกันแล้วก็เดี๋ยวสร้างเอ่อ snowman ด้วยแล้วกันนะฮะเป็นตุ๊กตาตุ๊กตาหิมะ ไม่รู้อะต้องสร้างมาก่อนฮะมั่วมั่วมั่วไปมั่วไปสองนาทีสองนาที เอิมเอิม snowman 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 โอ้โหได้ไหมเนี่ย snowman เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทำอะไรไม่ทำทำ snowman เนี่ยนะโอ้โห แกคิดอะไรอยู่ฮะแกคิดอะไรอยู่ snowman เนี่ยนะเนี่ยทุกคน snowman ผมเป็นไง เดี๋ยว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  snowman snowman เป็นไง snowman ผม ก็โอ้ยอะไรวะเนี่ยมัน ไอ้ ไม่ไม่ไม่ no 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 นี่ฮะ snowman ประมาณนี้แล้วก็เป็นอ่ากิ่งกิ่งอ่าเป็นใบไม้ใบไม้เป็นอะไรนี่เป็นไม้ฮะปึ๊บปึ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ประมาณนี้ฮะแล้วก็เป็นกระดุมกระดุมกระดุมปึ๊บนี่ประมาณนี้แล้วก็ตาน้องตาน้องตาน้อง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 มีตาด้วยนี่เป็นไงน้อง อู้น้องน้องน่ารักมากโอเคเราสามสามสิบสามสิบวิฮะแล้วก็เดี๋ยวเป็นเออเปลี่ยนพื้นเป็น snow ฮะเปลี่ยนพื้นเป็น snow ปึ๊บปึ๊บประมาณนี้นี่ฮะ snow แล้วก็เอ่อน้ำแข็งอะน้ำแข็งน้ำแข็งน้ำแข็งเป็นเอ่อเป็นเขาเรียกว่าน้ำแข็งแบบว่าเป็นสะเก็ดนะฮะเป็นเป็นเป็นแบบคล้ายๆแบบอ่าเป็นสะเก็ดมันจะ โอเคประมาณนี้ประมาณนี้โอ้ยโอ้ยปักปักปักโอเคนั่นแหละนี่ฮะ snowman ของผม ว่าเอสกิโมนี่อะไรเนี่ยโอ้โหง่ายจังวะอันนี้เอสกิโมอันนี้โอ้โหง่ายมากฮะแล้วข้างในมีข้างในมีของเหรออ๋อเป็นเขา มันน่าจะตกแต่งข้างในมากกว่านะประมาณนั้นแล้วก็อันนี้เป็น เอ่อ snowman อะไรอะ บ้านเอสกิโมเหมือนกันฮะแต่ว่าเป็นอุ้ยน้อง <laughs> น่ารักจัดแล้วก็อันนี้ข้างในนี้เป็นบ้านเหรอไม่ใช่บ้านเป็นอะไรก็ไม่รู้ฮะอันนี้เป็นโอ้ยนี่ทำคล้ายๆแบบว่าเป็นพีระมิดนะฮะอ้อเคแล้วก็มีเตียงนอนโหเตียงนอนใหญ่มาก <laughs> แล้วก็อันนี้เป็นของใครอันนี้อันนี้เป็นทำเป็นหิมะฮะเอาหิมะมาเป็นบล็อกนะฮะแล้วก็มาประกบประกบเป็นประมาณนี้อุ้ยโคตรสวยอันเนี้ย แต่ข้างในมันไม่มีอะไรเลยนะฮะ <laughs> ว่างเปล่ามาก โอ้ยแล้วก็อันนี้อุ้ยอันนี้น่ารักสวย เฮ้ยผมลืมใช่ ลืมต้นอันนี้เลยต้น <laughs> ลืมต้นสนเออใช่ลืมต้นสนเลยโอ้ลืมได้ไงเนี่ยโอ้ยเย่แล้วจะแพ้ไหมเนี่ยตอนเนี้ยขอให้ติดหนึ่งหนึ่งในสามก็พอนะฮะนี่เป็นบ้านเอกิโมเหมือนกันนะในนี้มีอะไรไหมมีของในข้างในถึงผมจะไม่อุ้ยนี่ไงของผม เนี่ยลืมลืมใส่อันนั้นน่ะใส่ต้นต้นสนน่าเสียดาย อันนี้เอกิโมเหมือนกันนะอันนี้เขามีละอองด้วยอ่ะเขายังสวยอันนี้เป็นโอ้นี่มีผิงไฟด้วยฮะเจ๋งดีอ่ะผมลืมอ่ะผมลืมต้นสนลืมแคมป์ไฟอ่ะเออเสียดายอ่ะอันนี้เป็นอะไรเนี่ยนี่เหมือนกันนะฮะเป็นข้างในก็โบโบอุ้ยมีด่านฟ้าด้วยแล้วก็นี่มีอุ้ยเป็นเป็นหินงอกหินย้อยปะเนี่ยอันเนี้ยเป็นน้ำแข็งแบบว่าโคตรดีอย่างสวยอ่ะสวยหมดสวยหมดทุกคนแหละแต่ว่าผมแบบ <laughs> คือผมทำไม่ดีมัวมัวแต่ไปทำเอสกิโมมัวแต่ไปทำ snowman ฮะ อันนี้อันนี้ชนะเหรอผมได้ที่เท่าไหร่ได้ที่ห้าอุ้ยเสียดาย อย่างน้อยก็ได้ที่ห้านะฮะถ้าผมมีแคมป์ไฟกับอันนั้นอีกหน่อยนั้นได้แน่ๆเออคนเกมที่สองฮะแคมป์ไฟ เกมที่สองเป็นแคมป์ไฟฮะซึ่งแคมป์ไฟเดี๋ยวเปลี่ยนพื้นก่อนแล้วกันฮะเป็นพื้นเป็นบล็อกหญ้าฮะเปลี่ยนพื้นเลยเปลี่ยนพื้นเลยก่อนแรกโอเคทุกคนมาเดี๋ยวเอ่อต่อไปแคมป์ไฟอ่ะแคมป์ไฟจะเอาเป็นบล็อกไม้ฮะบล็อกไม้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 นี่ฮะเป็นไม้นี่แล้วกันทำเป็นแคมป์ไฟอ่ะคือซึ่งแคมป์ไฟก็ประมาณเนี้ยมัน มันจะเป็นแบบแคมป์อ่ะเป็นแคมป์อ่ะเป็นแคมป์อ่ะแล้วก็ผมจะเอาทำการทำไม้นี่ฮะเป็นไม้แบบพาดงี้ประมาณนี้เลยนี่เห็นไหมเป็นไงโคตรสวยเห็นภาพใช่ไหม ทุกคนน่าจะเห็นภาพแล้วนะฮะประมาณนี้นี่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 ปึ๊บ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 นี่ฮะแล้วก็ทำการแล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นไฟนะฮะตรงกลางปึ๊บปึ๊บประมาณนี้นี่เลยโอ้โหสวยงามมาก <laughs> สวยวะเนี่ยโอเคแล้วก็ทำเป็นไฟไฟซึ่งเอาเป็นนะฮะเป็นบล็อกขนแกะสีส้มสีเหลืองแล้วก็สีแดงมานะฮะแดงก็จะเอาไปข้างในข้างในประมาณนี้ประมาณนี้ปั๊บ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 ผมอาจจะทำไม่ค่อยสวยนะฮะแต่ว่าจะพยายามทำให้เต็มที่นะฮะนี่เป็นไฟตรงกลางแบบนี้แบบนี้เพิ่มขึ้นมาแล้วก็เป็นสีส้มแล้วก็สีเหลืองฮะโปะโปะโปะไปเป็นสีเหลืองสามนาทีอุ้ยไวจังวะ สามนาทีไวมากฮะโอเคโปะโปะสีเหลืองเข้าไปฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บให้มันเป็นแบบไฟไฟแบบว่าสะเก็ดสะเก็ดประมาณนั้นโอเคประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวเอาเป็นกระจกฮะกระจกกระจกบล็อกกระจกบล็อกกระจกโอ้โหกระจกอยู่ไหนเนี่ยกระจกอีกหนึ่งนาที เอ๊บปึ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 ๊บประมาณนี้ประมาณนี้ปึ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บประมาณนี้ประมาณนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บทุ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 บเดี๋ยวเดี๋ยว มัวละมัวละมัวละปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ประมาณนี้นี่ฮะเป็นแบบสะเก็ดไฟแบบว่าโคตรโอ้โหสวยอะสวยมากอะ เดี๋ยวนะ ชมตัวเองก็ได้เหรอเนี่ยเดี๋ยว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 นี่ฮะประมาณนี้เลยโอเคต่อไปทำการทำเป็นแคมป์เหรอแคมป์โอ้โหแคมป์เอาสีเขียวแล้วกันนะเป็นแคมป์คูณสามสิบวิทันไหมเนี่ยแคมป์เอาแบบเล็กๆหน่อยแล้วกันนะแค่แบบงบงบน้อยแคมป์งบน้อยแคมป์งบน้อยสิบห้าวิสิบห้าวิปึ๊บปึ๊บ นี่ฮะแคมป์งบน้อย แคมป์มีแคมป์เดียวต้นไม้ต้นไม้ทำต้นไม้ด้วยต้นไม้ต้นไม้เดี๋ยวนะเอิมเอิมต้นไม้เหรอปลูกต้นไม้ปลูกต้นไม้ทันไหมเนี่ยโอ้โหไม่ทันละ โอ้แคมป์ไฟอุ้ยโอ้โห อะไรวะเนี่ย มันทำทันกันได้ยังไงผมไม่เข้าใจ โห กูเลยฮะอันนี้อันนี้อะไรอุ้ยอันนี้เป็นบันเมโลครับเป็นบันเมโลผมมัวแต่ไปทำแคมป์ไฟอะโหเสียดายมัวแต่ไปทำไฟนะฮะคือเมื่อกี้ทำคนนั้นก็ทำทันได้ยังไงงงเลยเนี่ย อันนี้เป็นอุ้ยอันนี้อันนี้ก็สวยอุ้ยนี่อันนี้สวยมากเป็นแคมป์กลางป่าฮะอันนี้ก็ส่วนอันนี้เป็นกำลังเผาต้นไม้ฮะอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ของเรา นี่อันนี้ของเรา <laughs> ของเรา โคตรสวยเห็นไหม สวยมาก ทุกคนแบบ โอ้โห แบบโคตรเดี๋ยวนะ โอ้โห ให้ ให้แดงเลยเหรอเพื่อน โอ้โห เสียใจ ที่อะไรเนี่ย เฮ้ย อันนี้เป็นรถบ้านเหรอ อุ้ย ยังสวย อันนี้รถบ้าน เฮ้ย เจ๋งอ่ะ คิดได้ไงอ่ะ รถบ้าน อ้อ อันนี้ชนะ โอ้โห เสียดาย ผมได้ที่อะไร ผมได้ที่เจ็ดเลยเหรอ โอ้โห แบบ ไม่นะ ที่เจ็ดเลย อะไรอ่ะ fishing rod เหรอ ตกปลา เป็นเบ็ดตกปลางี้เหรอ เออ เดี๋ยวตอนแรกเอาอะไรดีอะเอาเป็นพื้นหญ้าก่อนแล้วกันนะครับ พื้นหญ้าไปก่อนเลย พื้นหญ้า โอ้โห ยังไงอะเบ็ดตกปลาเหรอ ถ้าตกปลาใช่ไหม ตกปลา ผมจะสร้างยังไงตกปลา ตกปลา เอ่อ ตรงนี้เป็นน้ำแล้วกันนะ ตรงนี้เป็นน้ำ น้ำ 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 แล้วนะ ผมไม่เอาน้ำง่ายกว่าเหรอ อะไรวะเนี่ย นี่ โอเค แล้วก็เดี๋ยวต่อไปบล็อกหญ้าเอามาฮะ บล็อกหญ้า บล็อกหญ้า เอาบล็อกหญ้ามา แล้วก็ทำเป็นตรงนี้ฮะ เดี๋ยวเป็นปูไปเป็นนี้ประมาณนี้ประมาณนี้แล้วกัน ปั๊บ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 ประมาณนี้ โอเค ตรงนี้เป็น เราได้แผ่นดินมาแล้วฮะ ตอนนี้เป็นแผ่นดิน โอเค เดี๋ยวนะ ปั๊บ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  ตรงนี้ก็เป็นแบบว่าเป็น ปั๊บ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  ผมแบบสร้างมั่วจัด ไม่รู้จะสร้างยังไงแล้วว่า เป็นตกปลา ผมจะสร้างยังไงตกปลา แล้วก็ปลดตกปลา ตกปลาใช่ไหม ทำเบ็ดเลย เบ็ด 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 จะสร้างยังไงอะเบ็ด โอ้โห แบบ เอานี่แล้วกันนะฮะ เป็นบล็อกแบบว่าเป็นเบ็ดสมัยใหม่แล้วกันนะฮะ ไม่ใช่ ไม่ใช่สมัยนะ <laughs> ประมาณนี้แล้วกัน เป็นเบ็ดนี่ฮะ เบ็ด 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 เบ็ดของเรา แล้วก็สีขาว ปั๊บ ประมาณนี้ แล้วก็เป็นเบ็ดขึ้นมา โอเค อันนี้ก็เป็นเบ็ดนะฮะ เป็นคันเบ็ด คันเบ็ด ได้ไหมเนี่ย เอ้ย อือหือ โอเค แล้วก็เราจะเอาเป็นโซ่ฮะ เป็นโซ่ เป็นโซ่ เอาโซ่มาดิ โซ่ โซ่ เอาโซ่มาเกี่ยวฮะ เอาโซ่ โซ่ใช้ไม่ได้เหรอ โซ่ใช้ไม่ได้ใช่ไหม งั้นก็เดี๋ยวใช้เป็นกระจกไหม กระจกแล้วกันนะ กระจกนะ เป็นกระจกแผ่นนะ กระจกแผ่น เป็นเขาเรียกว่าเป็นคล้ายๆเบ็ดนะฮะ เป็นจำลองแล้วกัน จำลองเป็นเบ็ดก่อน นี่ประมาณนี้ ประมาณนี้ ปึ๊บ ต่อเข้ามา ต่อเข้ามา โอเค แล้วก็เดี๋ยวตรงข้างล่างนี้ก็จะเป็นปลานะฮะ เอาเป็นปลาไว้ มันจะได้ไหม เอาเป็นปลาสี สีอะไรดี ปลา ปลา ปลาเขียวไหม ปลา <laughs> เอาเป็นปลาสีฟ้าแล้วกันนะฮะ ปลาสีฟ้า นี่ปลา ปลา ปลาทุเรศมากปลา นี่ฮะ ปลาผมเป็นไง ปลา ปลาหรือโคลนวะเนี่ย เฮ้ย โอเคนี่ครับ ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ปลา แล้วก็เดี๋ยวทำการปลูกหญ้า ปลูกหญ้า เอ่ม บนเมลไหน บนเมล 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 ปลูกหญ้า ปลูกหญ้า ปึ๊บ ปึ๊บ ปั๊บ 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 ปลูกหญ้า โอเค ปลูกหญ้า ปึ๊บ โอเค แล้วประมาณนี้ แล้วก็ เอ่ม ปลูกนี่ใช่ไหม ปลูก เอ่ม ตอนนี้จะเป็นอะไรดีอะ เป็น เป็นอะไรดีอะ ปะการังเหรอ เอ่ม ต้นไม้อะไรอย่างงี้ป่ะ เนี่ย อันนี้ปลาได้แล้วเนี่ย ปลา อันนี้คือปลาได้แล้ว เฮ้ย ถังไง ถัง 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 อุ้ย สิบห้าวิว่ะ ทันไหมเนี่ย ไม่ทัน ไม่น่าทันแล้วล่ะ เป็นถัง ถังปลาฮะ ถังปลา ถังปลา ปั๊บ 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 นี่ฮะ ถังปลา ประมาณนี้ โอเค ได้ไหมอ่ะ มันดูเป็นเบ็ดตกปลาไหม เอ้ย อันนี้ โอ้โห เบ็ด อ้อ เป็นเบ็ดกลางน้ำฮะ อันนี้ปากกลางน้ำเลย ใช้ได้แล้วกันนะ แล้วก็อันนี้ อุ้ย โอ้ my god ใช้ได้ฮะ ใช้ได้ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ อันนี้เป็นเบ็ด อุ้ย อันนี้ อันนี้ของผมนี่หว่า เรื่องของผมนี่ว่าเป็นเบ็ดแบบว่าเบ็ดเบ็ดง่ายๆนะครับเบ็ดเบ็ดง่ายๆอุ้ยให้คุณคนคนให้แบบให้เขียวเต็มเลยอุ้ย ได้แน่ อย่าเพิ่งตกใจไปอย่าเพิ่งตกใจอุ้ยอันนี้สวย อ๋อทำได้ไงอ่ะเขาทำได้ยังไงอ่ะผมไม่เข้าใจอ่ะอุ้ยมี มีเก้าอี้ด้วยนะฮะ อันนี้เป็นเบ็ดแบบ สอง ดี นะฮะเป็นพิกเซล อุ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ยสร้างได้ไง เฮ้ยสร้างได้ไงอ่ะ ทำไมมันหัวศิลป์กันจังอ่ะเฮ้ย มันคือนั่งบนดวงจันทร์แล้วก็แบบว่าตกปลา ทำได้ไงอ่ะ อะไรมันจะไวขนาดนั้นน่ะโคตรเจ๋งโหผมว่าผมแพ้แน่ผมแพ้แน่แน่ ไอ้นี่ชนะโอ้โหสมควรแล้วไอ้เนี่ย ผมผมได้ที่ห้าเหรออุ้ยแต่ยังไม่ติดหนึ่งหนึ่งในสามอ่ะไม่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 อีกเกมให้อีกเกมอีกเกมมาแล้วครับเกมต่อไปฮะอ่ามีอะไรบ้างอ่ะเราคนเลือกก่อนแล้วกันนะเอ๊ะอันนี้คืออะไรอ่ะโกสเหรอผี เอาจริงดิ เอาผีเหรอ โกสฮะผี โอ้โหสร้างยังไงเนี่ยผี เอ่อ เป็นเอาเป็นเดี๋ยวเอาก่อนแรกเอาเป็นบล็อกนี้แล้วกันนะเดี๋ยวผมเอาเป็นว่าสุสานแล้วกันนะโอเคประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนตอนกลางคืนฮะตอนกลางคืนตอนกลางคืนนี่ฮะตอนกลางคืนเรียบร้อยโอเคแล้วก็เดี๋ยวเอาเป็นบล็อกเป็นผีนะผีผีก็จะเป็นแบบว่า กระจกกระจกสีขาวไงกระจกสีขาวกระจกสีขาวเป็นผีผ้าห่มแล้วกันนะฮะเออ ง่ายๆเลยผีเนี่ยผีแล้วก็เออมันต้องแบบว่าเป็นบวมๆข้างบนแล้วก็ลงมาข้างล่างแบบว่าเออประมาณเนี้ยเป็นแบบผีอะผีวิญญาณอะพอนึกภาพออกไหมทุกคนประมาณนี้โอเคแล้วก็ ค่อยๆขึ้นไปข้างบนฮะประมาณนี้ปั๊บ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  เฮ้ยสองนาที เฮ้ยทันไหมเนี่ยเฮ้ยผีเร็วๆดิผี เร็วๆดิสร้างเร็วๆดิโอ้โหยิกเลยยิกเลยสองนาทีแล้วเนี่ยปั๊บปั๊บปั๊บคลิกไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะฮะมานี่มานี่ปั๊บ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  มั่วๆแล้วกันมั่วๆมั่วๆมั่วๆไปมั่วๆไปนี่ฮะนี่ฮะผีผีผีของผมเดี๋ยวเดี๋ยว ผีมานี่เดี๋ยวผีบล็อกคลิกไม่ค่อยโดนโอเคประมาณนี้ฮะผีแล้วก็สองนาที สองนาทีแล้วโอเคแล้วก็เดี๋ยวทำหน้าตาผีด้วยนะหน้าตาผีเออหน้าตาผีเหรอ ผีก็น่าน่ารักน่ารักหน่อยฮะอันนี้ เอ่อหน้าเอาลูกตาผีเดี๋ยวเราเอาเป็นสีดำสีดำฮะโอเคเอ่อ ปั๊บประมาณนี้โอเคแล้วก็อันนี้นี่ผีน่ารักมาก นี่นี่ผีน้อยน่ารักน่ารัก น่ารักเลยมั้ง โอเคนี่ครับประมาณนี้ผีของเราโอเคแล้วก็เดี๋ยวทำการเติมไฟไฟไฟปั๊บแล้วก็เดี๋ยวเอาเป็นสุสานสุสานทันไหมเนี่ยสุสานเอิ่ม ปั๊บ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  ปั๊บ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  ปั๊บปั๊บ สามสิบวิ โอเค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 ปั๊บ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 อุ้ยเอ้ยมันเร่งจังวะใส่ไหมเติมไหมเติมเติมไม่ได้เหรอเดี๋ยวอันนี้บล็อกมันเยอะจังวะ เขาเอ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 าโอเคประมาณนี้ โอเคนี่แหละผีผมเดี๋ยวนะผีผี ผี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 ไม่มีไฟ <laughs> เอาผี ไม่นะผีผมอุ้ยอันนี้อะไรเนี่ยเป็นผีในเกมในตู้เกมโอเคโอเคแล้วกันแพ้แน่เลยอ่ะโอ้โหเสียดายอันนี้อะไรเนี่ยเด็กเล่นกับผี โอ้อุ้ยนี่ผี <laughs> เดี๋ยว ผีอะไรเนี่ยผีน่ารักจังวะอันนี้ส่วนนี้เป็นผีแคสผีอันนั้นน่ะผีในเกมอันเนี้ยอุ้ยยังเจ๋งอ่ะอันเนี้ย นี่ผีผม อันนี้คือผีผม ผีน่ารักปะล่ะ น่ารักปะล่ะผีอ่ะ โอ้ย อันนี้อะไรเนี่ย อุ้ยนี่โห เป็นผีมีฟันด้วยอันเนี้ย โห น่ารักจัดอ่ะ แล้วเขาสร้างกันได้วะ ผมคิดไม่ได้ อุ้ยนี่ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันมังกรใช่ปะ แล้วเกี่ยวอะไรกับผีอะ โอเคแล้วกัน แต่ไม่ แต่มังกรโคตรสวยอะ เขาสร้างได้ไง แต่มัน แต่มันเป็นผีไม่ใช่เหรอ ส่วนนี้เป็นก้อนเมฆ น้องก้อนเมฆ คล้ายๆ ก็ผีนี่หว่า แต่คล้ายๆน้องก้อนเมฆนะ โอเคแล้วกัน นี่สวยอะ ส่วนอันนี้เป็นผีอะไรเนาะ เอ่ม ดีแต่มั้ง โอเคแล้วกัน โอเค คนนี้ชนะผมได้เท่าไหร่ ผมได้ที่เท่าไหร่เนี่ย ได้ที่ ที่ ที่สาม yes เออ เย่ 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 โอเค โอ้ ดีใจ ดีใจมาก โอ้ เย่เย่โอเคทุกคนก็เดี๋ยวเอาว่าเดี๋ยวคลิปนี้เราเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ในที่สุดผมก็ได้ที่สาม ที่สามได้มาแล้ว โอเค อย่างน้อยก็ อย่างน้อยก็ไม่ได้ที่สี่ที่ห้านะฮะ ได้ที่สาม โอเคทุกคนก็เดี๋ยวเอาว่าเดี๋ยวคลิปนี้เอาเราไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ เจอกันบ๊ายบาย เย้